วันนี้หนูไม่มีความสุขเลย แต่หนูก็ดีใจที่ได้มาโรงเรียน หนูไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากกลับไปคุยกับแม่เลยค่ะ
วันนั้นถ้าฉันไม่เปลี่ยนตัวเองเราก็ไม่ได้เปลี่ยนการสอนของเราเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าปัญหาที่เราเจอเราก็เจอมาจากห้องเรียนนั่นแหละ ถ้าเราไม่ให้นักเรียนเขียนวันนั้นอ่ะ เราก็ยังไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนมีปัญหา ผอ.เนี่ยพวกเราจะมาเล่าเรื่องที่เจอในห้องเรียนมันเป็นเคสที่น่าสนใจจากที่ว่าพวกเราให้นักเรียนเขียน
อืม
เรื่องราวของตัวเองความรู้สึกของตัวเองลงไปในกระดาษ
อืม
แล้วบังเอิญว่าเรามาเจอเคสหนึ่งเนาะคุณมังเนาะ เขามีปัญหากับครอบครัวคือมีปัญหากับแม่แหละผอ.เหมือนกับว่าเด็กเขียนมาว่าเขาไม่อยากอยู่บ้าน
นั่นคือความรู้สึกที่เด็กเขียนจริงๆใช่ไหม
ใช่เพราะเราบอกว่าคือเวลาเขียนเราจะไม่ให้เขาบอกไม่ต้องเขียนชื่อให้เขาเขียนเฉพาะเป็นอะไรก็ได้เป็นนามแฝงของเขาเป็นตัวแทนของเขา
อืม เป็นความรู้สึกเป็น อืม
เขาก็เลยกล้าที่จะเขียน
อืม
แล้วพอเราเจอเคสเนี้ยเนาะเราก็เลยคิดว่าเราต้องรีบแก้ปัญหา
ก็วันนี้ที่เรียกพวกเรามาก็จะมาคุยเรื่องปัญหานักเรียน คนหนึ่งที่เขามี ความไม่สบายใจถ่ายทอดออกมาจากการเขียนของนักเรียน
แปะเลยหนูคิดว่ามันจมหรือมันลอยเหรอลูก เสร็จแล้วไปนั่งเลยค่ะ
จะไม่มีน้ำค่ะ จะไม่มีสีของมันค่ะ
Dah nak turun wak gi rumah budak tu eh.
Ha, boleh.
จะไปเยี่ยมยอเลย นั้น
เดี๋ยวเราเดินไป
บ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
บางอยู่ตรงนี้เอง
โอเคเนาะ
เดินไปเลยเดี๋ยว
โอเคยอ
เอื้อมจะตะกะอยู่อ่ะ
หลังคาแดงๆอ่ะเนาะ
อ๋อราคาแดงๆ
โอเคใกล้เอง
Pak gi mah budak tu je pak jalan.
อ๋อกิ๊ ไปแป๊บเดียวไปเยี่ยมเด็กหน่อย เออขายดีไหมอ่ะ โอเคเนาะ
<laughs>
ไปเยี่ยมแป๊บ อ๋อ กานอแต่ เออโรงเรียนเรานี่ดีนะที่ มีพวกภาวะเครือข่ายนี่แหละ
ใช่ค่ะเห็นด้วย
ก็คือแบบอะไรอะไรก็เร็วไงเพราะพวกเครือข่ายเยาวชน
ใช่ได้มาช่วยเราด้วยเบาแรงเราได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ เนี่ยโอเคโชคดีของโรงเรียนแล้วล่ะ So,
Ah, ya.
Mari kata.
Oh, ya, ya. Terima kasih.
ล่าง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 เดอะเดอะเดอะ kata. Mujud kalau ada เครือข่ายนะ
เออเออดีดีดี
ศูนย์เครือข่ายก็จะได้ผู้ปกครองจะได้แบบสอดส่องดูแลนักเรียนไง
ใช่ใช่
โอเค
จะได้ดูแล จะได้ดูแลแบบอะไรทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ เพราะว่าบ้านที่อยู่ในชุมชนนี้ส่วนใหญ่ผู้ปกครองเขาก็ช่วยเหลือกัน
ใช่
ทุกฝ่ายนะครับของโรงเรียนบ้านค่ายนะ
วันนี้หนูได้กลับมาคุยกับแม่แล้ว ได้กลับมากอดแม่แล้ว หนูมีความสุขมากๆ